อาจารย์ช่วยดูหน่อยได้ไหม อยากจะได้เข้ามาครอบครองไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล
ชา อาญาให้ ชัดชัยโอ้โห
โอ้โห สดสวยลูกเมื่อกี้ง่ายกว่านี้นะ
ครับผม
ดูครับเตะมุมครับอสูรสุราเปิดโด่งๆมาจังหวะนี้โขกแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเช็ดคานเข้าไปเลยครับสำหรับแยนโคเลอร์ฮะ
โอ้ดีครับ
ลงลูกนี้ชัดชัยเก็บบอลได้ดีแล้วดูดึงด้วยซ้ายแล้วยัดลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหสุดสวยครับสวยตั้งแต่จังหวะดึงหลบแล้วเลยครับแล้วอนุสรณ์ยิงเอ้าจ่อเรียบร้อยครับโอ้โห ตามที่เสมอได้ครับ2-2ครับจากทางด้านอวิรุธ
ขวาครับจัดชัยไม่รู้แฮตทริกนะครับแล้วดูครับไหลมาที่ซัดลูกนี้แล้วโอ้โห
โอ้โห
รออยู่แล้วครับโชติวิทย์ครับ
โอ้แซงจนได้ครับเจ้าสำราญครับ โมไม่ทันครับโอ้เสียเวลากับตั้งบอลครับ
โอ้โห
โอ้โหจบเกมครับเจ้าสำราญครับเอาชนะอาสูรสุราไปได้3-2ครับ เรียบร้อยครับเป็นทางด้านทศพลครับ
เปิดมาจังหวะนี้เอาแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นทางด้านของกิตินันครับเปิดไปแล้วผจญครับ
เอาเรียบร้อยครับโอ้โห
เข้าไปแล้วครับแหนม
มัวแต่คุยกันเรื่องแหนมครับ
ครับผม
อนุรักษ์ จ่ายไม่ดีครับพรพิพัฒน์ ไหลมาเอียงแล้วแปะลูกนี้เรียบร้อยครับหายเลยครับ3-1แล้วจบเกมครับ ขุนหารทาวครับเอาชนะมาดามไอไปได้3-1ครับ เอาเรียบร้อยครับโอ้โหวันเล่วันนี้ของพัสกรนะหายไปเลยฮะ อ้าวเคลียร์มาแม่นด้วยครับวีรุธพักตวัดด้วยขวาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดจังหวะนี้2-0
แล้วดู เอาเรื่องซ้ายแล้วไปเสียจังหวะครับ
แล้วดูครับสกลหลุดเลยสกลไหลต่อวีรุธเรียบร้อยครับโอ้โห3-0ครับจังหวะให้มาที่สกลไหลต่อมาบอสวีรุธโอ้โหซัดเต็มข้อเลยครับลูกนี้
ตีไข่แตกได้หรือไม่ครับ แล้วดูอภิชัยซัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
เจ้าบอสดูครับเข้าซ้ายวีรุธดึงเข้าขวาปั่นโอ้โห
เอานี้ยอแล้วคมจริงๆนะเจ้าบอสครับ จะเบิร์นโอ้จ่ายมาสวยนะครับแล้วดูอภิชัยดึงเข้าซ้ายอภิชัยซ้ายซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ มาได้ครับไหลต่อมาที่อภิชัยแต่งเข้าขวาไหลมาตวัดยิง เรียบร้อยครับ3-5ครับ
ภูวนาถไถมาภูวนาถกระดกแล้วดีดเอ้าเรียบร้อยครับโอ้โห4-5ครับ
นพพรวิ่งมาปั่นลูกนี้แล้วโคกเอาเรียบร้อยครับโอ้โห
เอ้า เรียบร้อย
2 จังหวะครับ5 ประตูต่อ 5 ครับโอ้โห
โอ้เยี่ยแล้วจิมเอาจบเลยครับเสมอกันครับ
นี่ครับเป็นไปได้ครับแล้วแมนต้องยกให้กับอาทิตย์เลยครับ
โอ้โหนี่ฮะ
ซัดก็เอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นทางด้านของพงศวัสดิ์ครับ
โอ้
นิวัฒน์ยึงคลึงแล้วมาที่ริซัดเรียบร้อยครับ1-1ครับ
โอ้ต่อบอลกันเป็นฟุตซอลเลยครับจังหวะนี้ครับแปรจะเจาะเข้าไปครับวิรัตพงศ์
โอ้มาที่ณัฐพลแต่งเข้าซ้ายณัฐพลซัดลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับบอลตกพื้น
ครับนฤพลได้ไหม10
ณัฐพล
วิ
กระชากหนีเข้าขวาซัดแล้วโอ้โหดูณัฐพลครับ
โอ้แล้วทันเวลาพอดี
สู้ด้วยใจไม่มีแรงสู้เขา ต้องพึ่งคุณใส่ที่นี้โปรดอาจารย์ช่วยหนูสักที ช่วยให้เขามาเป็นของหนู